ซื้ออาวุธอาวุธสะสมมาในรอบนี้มาดามอยู่ในวงการนี้ได้ยินไหมคะ
นพรัตน์มีความเชื่อเนาะ จริงๆแล้วนพรัตน์ก็เป็นหมอดูนะ
หมอ
ดูโหงวเฮ้งออก
ดูบอกอย่างคุณซุนเซนนะคะ
ลั กษณะแบบคุณฮุนเซนเขาไม่มีมาลงทุนอะไรเพื่อประชาชนเพื่อป้องกันประเทศแบบนี้หรอกถ้าเงินส่วนตัวเขาไม่มีทางเงินอะไรต่างๆนะนะออกมาอย่างนี้ไม่หรอก
อ่า
เขาเขาเป็นลักษณะขอมากกว่า
ขอบริจาคเหรอคะ
อืม
จากประเทศมหาอำนาจอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ที่จะเสียเงินเยอะๆซื้อนี่ ไม่ใช่หรอกซื้อก็บ้างแต่ไม่ใช่เยอะ
เขาบอกว่าเงินมาจากเงินฟอกเงินบ่อนเงินสีเทาไปสะสมอาวุธแล้วช่วงนี้อาจจะรอในการเติมกำลังหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อันอันนี้เอาขึ้นบกเอาขึ้นบนโต๊ะไม่ได้ไงอยู่ใต้ดิน
อ่าอยู่
เอออยู่
เพราะเขา
ใต้ดิน
ใต้ดิน
ไปจ้างพวกไอ้อินฟลูเอนเซอร์ทั่วโลกไง
ค่ะ
อ่าฮะ
อินฟลูเอนเซอร์ทั่วโลกนะก็จ้างกันเต็มไปหมดน่ะ
อ๋อ
ข้างนอกอ่ะฝรั่งฝรั่งอะไรเต็มไปหมด
อ๋อไมเคิลไมเคิลแล้วมีที่มา
นั่นแหละเขาเขาเขาจ้างเขาจ้างได้หมดโดยใช้เงินใต้โต๊ะแต่ถ้าอยู่บนโต๊ะเนี่ยเขาไม่สามารถแสดงว่าเขามีเงิน
อ่า อืม
ใช่ไหม
อ่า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 
อ่าแล้วก็ต้องขอ
อ่า
แล้วก็จะซื้อแบบโดยเปิดเผย เหมือนเช่นประเทศไทยนะไม่ได้หรอกเขาไม่ทำหรอก
ค่ะ อืมแต่ถ้าใต้ดินก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
นะฮะ ใช่
อืม
ฮะ
ค่ะ